คน รับปากกับเสด็จพ่อ ว่าถ้าเกิดสิ่งใดขึ้นกับตัวเจ้า ข้าจะเป็นรับผิดชอบทุกอย่าง เจ้ายอมรับเถอะ ถ้าเจ้ายอมรับเพียงอย่างนี้ ข้าจะหาทางช่วยเจ้า เพียงเจ้ายอมรับมันมา เจ้าคือฆาตกรใช่ไหม
ผมฉันไม่ได้ทำ ทำไมเจ้าพี่ไม่เชื่อผมฉัน
โอ้ย
ผมฉันไม่ได้ทำจริงๆ
ทำไมเจ้าปากแข็งอย่างนี้ สมแล้ว ที่ทุกคนเข้าตาหน้า ว่าเจ้ามาอยู่ในแผ่นดินนี้ แต่เป็นได้
เจ้าพี่ฟังผมฉันก่อน
ก็แค่อีนางเฉลยเท่านั้นสุรบดี
สมน้ำหน้าเจอ
ยอมทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง
อินไปเปล่า อินไปเปล่า
ยอมแม้กระทั่ง จะคุยให้อภัย
อ๋อ
ยอมให้ทุกๆคนในแผ่นดินมันละเลงตาได้
อ๋อ ตกใจ
ว่าสุรวดีคนนี้เป็นคนที่เนรคุณต่อแผ่นดิน
อะไรมันจะพอจบเหมาะกันนะ
ข้ายอมทุกสิ่งทุกอย่างนี้ ก็เพราะความรัก ที่ข้ามีให้กับเจ้า มันรู้ใช่ไหม ในที่สุดวันนี้ เราก็ไม่ได้หลุดออกมาจากปากของเจ้า
ข้าไม่ได้เจตนา
ทิ้งมันไป
นี่ใช่ไหม คือสิ่งที่เจ้าตอบแทนความรักให้กับข้าสุรวดีคนนี้ แต่รู้เห็นว่า ยอมแพ้ ที่ข้าสุรวดีย่างเท้าออกจากแผ่นดินโสระวีเมื่อไหร่ ยอมแพ้ ขอให้ถือซะว่า ความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนให้มันขาดกัน ข้าเตือนเจ้า ให้มาเล่นไอ้คนไม่
สุรบดี
ช้า
สุรบดี
ไว้วัน เขากลับไปแล้ว
โอ้ยฆาตกรเลือด
เหตุไฉนเลย เขายังไม่หวนคิด ว่าคนที่เอาชีวิตผู้เป็นพ่อ มันสมควรไหมลูก ที่จะอายอาวรกับนางผู้นี้ อย่าได้เสียใจ หญิงอื่นมากมาย ที่พ่อนั้นเตรียมที่จะให้เจ้า แผ่นดิน ของลุ่มแม่น้ำสารวี แต่มีกษัตริย์องค์ใหม่ ก็คือเจ้า อย่าได้เสียใจไปเลยลูก เชื่อพ่อ
ตลอดเวลาที่ผ่านมา หม่อมฉันเดินตามรอย และตามคำสั่งของผู้เป็นพ่อมาโดยตลอด เพราะลูกยึดมั่นคำว่ากตัญญู แต่ยามนี้ ชีวิตลูก หัวใจของลูก ลูกคงต้องเลือกหัวใจของลูกเอง แต่หนทางที่ลูกต้องเลือก
อยู่ตรงหน้าเนี่ย
ลูกรักผู้หญิงคนนั้น หรือชีวิต
เอาวิ่งอัพมา
หรือสิ่งอื่นใด
อะไร
แต่ผู้เป็นพ่อ
เออ
ก็คือผู้ให้กำเนิด
มา ไม่มีแล้วอะหายไปแล้ว
ที่อยู่เหนือเกล้าไอเหมวัตคนนี้เสมอ เพราะฉะนั้น ไอ้ลูกคนนี้คงไม่เหมาะควร ที่จะได้ขึ้นทะเลถวัลยราช เป็นองค์ประมุของค์ต่อไป ลูกคงไม่สมควร
เบียร์
เป็นราชโอรส ของเสด็จพ่อเนเมลสุรสิงห์
เห็นไหม
แล้วพี่
จะหมายความอย่างไร ทำไมลูกตัดสินใจอย่างนี้ ไม่เห็นใจพ่อบ้างหรือ
แล้วพี่จะละทิ้งหน้าที่เหรอเพคะ
ถอด
ต้องเป็นผู้ประมุของค์ต่อไป
ถอดก็หัวเถิกเชียว
ไม่ได้นะลูก จะทำแบบนี้ไม่ได้ แต่ต้องรักพ่อมากกว่าสตรีผู้นั้นสิลูก ไม่ พ่อยอมไม่ได้
มันจะดูดีนะ
เห็นไหมครับ อย่านะลูก อยู่กับพ่อ
ชาตินี้ หม่อมฉันคงไม่มีโอกาส ได้ทดแทนคุณอีกต่อไป ลูกชั่วคนนี้ ขอไปตามทางหัวใจของลูก แม้ภพหน้ามีจริง ลูกขอเกิดมาเป็นลูก ทดแทนคุณผู้เป็นพ่อ
เห็นไหมว่า ไม่นะลูก แต่อย่าทำอย่างนี้ จะต้องสืบบัลลังก์ของพ่อต่อไป อย่านะลูก
ลูกขอขอร้อง
มวัด อย่านะลูกกลับมาเหมวัด
เรียกไอ้เขาแฮ ยิ่งดึกยิ่งสนุกเว้ยลิเกคณะนี้ กูต้องอยู่นินทาอีกยาว เอาเว้ยเอาไอ้ลูกบ้าเลย เดี๋ยวกูเป็นโฆษกเองดีกว่ากู